เดี๋ยวโอนเข้า
พี่ครับพี่
ไอไอดีนะครับ
น้องมานี่ดิไอ้น้องมึงอะมานี่ดิ
หนุกมากครับพี่
สายติวดิสายติวมานี่ดิ
ครับ
ไหนมันมันก่อนทำพี่อะไรกูขอค่าใช้ชีวิตก่อน
เฮ้ยเอาดี
ไม่นะครับ
เนี่ย
ไม่นะ
เออเอาดี
เอาค่าใช้ชีวิตมาดิล้านหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด
กูบอกแล้วมึงอย่าเปรี้ยว
โอ้โห
ยี่สิบหกครับยี่สิบหก
เนี่ยจะถามกับมึงเปรี้ยวเองอ่ะกูเชื่อไม่ได้หรอก
ผมไม่มีเลยครับพี่พี่
อยากเป็นรุ่นใหญ่อ่ะ
เอ้ยเราเล่นน้องเราเล่นไอ้เหี้ยโอ้ยควายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เบิกรถหน่อยนะครับ
โอ้
เอ้ยมึงมีบ้านนะเว้ย
คุยมันจะร้องเฉยไอ้เหี้ย
ออกเลย
โอนโอนเข้ากระเป๋าตังยัง
ยังครับสองคนอ๋อเข้าเข้าแล้วครับเข้าแล้ว
เข้าแล้วเนาะตังเข้าแล้วเนาะโอเคหลังจากนี้เคลียร์แผลนะครับไม่มีอะไรบาดหมางกันแล้วนะ
ครับผมขอโทษนะครับ
ไม่มีอะไร
หนุกมากพี่หนุกมากครับหนุกมากครับหนุกมากครับ
ขอบคุณค่ะ
หนุกมากครับ
ทำไงให้หุ่นดีแบบพี่แจ็คพี่ไม่ได้หุ่นดีครับพี่ผอมนะผอมนะผมผอมนะผมไม่ได้หุ่นดีนะผมไม่ได้แบบมีกล้ามเป็นมัดๆนะผมไม่ได้กล้ามปูนะผมผอมนะ
ครับแล้ว
มากครับพี่ขอมาก
ต่อล่ะ
หลวครับพี่ไม่ไม่เอาแบบนี้อีกนะครับพี่
อะไรมึง
เมื่อกี้แบบไฟเลยอ่ะใจหายเลย
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวก็เรียก
พี่เอ้ยพี่แจ็คแล้วมันโดนต่อเรื่อยๆเลยเดี๋ยวทำไงดีเนี่ย
โดนอะไรโดนอะไรกัน
โดนไม่รู้บอกเขาบอก
ไอ้ต้าไอ้ต้าไอ้ต้ามันมันว่าไงบ้าง
มันบอกว่าเราไปแทงเขาที่เลเวล
ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
กูมาแล้วไอ้แหนม
อ๋อก็บอกขอขออันนี้ไม่ได้พูดอะไรเลยพี่
โดนกูแน่น้อง
ไปได้เยอะๆ
เฮ้ยไอแหนมเสียงมันหล่อแต่วะ
ไม่ไม่มีแหนมพี่แหนมไม่อยู่ตรงนี้พี่
เอ้าเอาแล้วมึงเอาไม่ใช่เหมือนอ่ะ
ไม่ใช่เนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยใครเนี่ย
ใครเนี่ยเออแหนมอยู่ในตู้พี่เอ้ย
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตไอโอ๊ตเอง
ไอ้โอ๊ตป่ะไอ้โอ๊ตป่ะไอ้โอ๊ตมึงไม่เนี่ย
กลายเป็นโอ๊ตแล้ว
โอ๊ตไหนอะพี่โอ๊ตไหนอะโอ๊ตไหนอะโอ๊ตเด็กวัดปะเนี่ยโอ๊ตไหนอะ
เชี่ยโอ๊ต
โยอะไรอะเอ้ยโย
โยล้อหลอกปะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีบ้านเดี๋ยวขอเยี่ยมมึงหน่อยนะหลังแรกเลย
เอาเอาเอา
อย่าเลยพี่
เออโดนเอแซต่อยไปเนี่ย
ไม่รู้ว่าโดนหลายหลายไปหมดเลยหลายทางอยู่เงียบๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวฮะ
คุณแจ็คสวัสดีครับ
เป็นมี
ไหนวะ
แล้ว
นี่นี่หัวขาวขาว
เอ้ย
มึงใครเนี่ย
นั่นไงกูว่าเลย
ลูก
กูว่า
ปลาโชคกับลูกปลาโทมัสครับ
อ๋อไอโชคไอสัตว์ลูกมึงปะเนี่ย
โชคปลาโชคมีตอมอเดี๋ยวปลาโชคมา
ร้อยแปดสิบครับสูงร้อยแปดสิบ
โชคยังวิ่งหนีอยู่เลยเมื่อกี้อีก
ด่าไปแล้วว่าต้องพูดมึง
ปั่นหรือว่าเขาเป็นอะไรไม่รู้
เขารักไอ้ไงเขาเลยหนี
จริงจริง
กูกูพูดตรงนะกูไม่เคยชินกับผู้ชายมาพูดหนูใส่กูใกล้ๆหู
นี่ไงนี่ไง
กูไม่เคยชินสักทีนึงอะ
เอ้า
ไม่ว่าจะแบบไม่ไม่ว่าจะเด็กหรืออะไรกูไม่เคยชินไม่เกี่ยวกับมึงนะ
ปู่ก็ชินนะปู่เดี๋ยวปู่ก็ชิน
โอ้โห
นี่ไงไอ้โชคอยู่นั่งไงใส่เสื้อทีซีไหนไอ้โชคอะ
ไม่ใช่
โอ้ยเฮียแหนมโคตรกากเลยเฮีย
เอาเอาคนเรามีผิดพลาดกันได้ใจร้อนไง
ผิดพลาดกัน
แล้วมึงแต่งตัวอะไรเนี่ยไอ้แหนม
เมื่อกี้ผมพลาดเป็นวัยรุ่นใจร้อนพี่
อ่ะมึงบอกพี่ดิว่าไอ้แหนมมึงบอกกูดิว่าใครหมดไฟอ่ะมึงบอกว่ากูหมดไฟอ่ะ
ไม่ไม่หมดไฟพี่เป็นยิ่งใหญ่ไงพี่ชายผม
เดี๋ยวมึงดูไอ้แหนมไอ้แหนมเดี๋ยวมึงรอดูคุณรุ่นใหญ่คุยกันน้องเวลารุ่นใหญ่คุยเออรอดู
อันนี้เดี๋ยวมึงรอดู
ปู่ปู่
นี่ไม่ไม่ใช่รุ่นใหญ่ของพี่ผมเนี่ยพี่ดูผมผมก่อนดีกว่าจะโดน
เอาให้ขอดูเป็นวิทยาทานนะ
พี่พี่สีเทารอผมอยู่นะเอ๊ะเสียงมันเหมือนแหนมไหมเนาะคนนั้นอ่ะ
สีเทารอผมอยู่
เอาดี
ๆใช่ใช่สีเทารออยู่
ไอ้แหนม
แก้มหน่อยพี่อาร์เธอร์
สู้แค่ตายเว้ยน้อง
สีเทารออยู่ที่แหนม
โดนอีกแล้วพี่โดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
เอาอีกปะ
คือจบมาโดนอีกแล้ว
เฮ้ย
สองใบปู่ปู่จะคุยกับใครอะปู่
เออเดือนที่ใส่สีเทาครับเดือนที่แล้วนะเดือนที่แล้วใส่สีเทานะ
โอ้โห ต่อเลยเหรอ
เอ้ยแต่ว่าฟันผมนี่ละหมอคือมันเกินสองปีแล้วผมไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วสักบาทเลยเสียแค่รอบนี้รอบละแบบเท่าไหร่วะสี่สิบมั้ง
แผลโคตรเยอะ
สี่สิบบาทนะ
สองรอบเพื่อน
แหนม
โอเคครับ อันนี้อันนี้พอคุยกันแล้วใช่ไหมครับ
ใส่ใบแล้วครับใส่ใบแล้วแต่ไม่รู้ว่าฟันแต่ฟันเข้าเยอะแล้วนะเข้าเยอะมากเลยตอนนี้
มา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 ได้เลยครับ
ไม่เสียครับไม่เสียค่ายางเสียแค่ค่า
ญาติเล่าก่อนนะครับ
อ่าได้ครับ
ภาษีมูลค่าเพิ่มของเขา
พอดีฝั่งผมโดนสายสี่แทงที่เลเบลครับ
ครับผม
นั่นแหละครับโดนโดนแทงที่เลเบลครับ
โดนแทงที่ได้แทงไม่ไม่ได้แทงผิดหรืออะไรใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับผมก็ไม่แน่ใจครับพอดีเนี่ยผมคนข้างหลังครับผมบ๊อบอะครับกำลังค้าของอยู่แล้วอยู่ดีสายสี่เขามาอีโมเลยครับ
สายสี่มีอะไรจะ
แต่น่าใกล้ได้ถอนแล้วมั้ง
ผมถามช่วงเวลาในการตอนโดนแทงแล้ว คือตอนนั้นพวกผมไม่ได้อยู่เลเวลกันเลยครับ คือตอนนั้นผมรวมขับหาเสาร์อาทิตย์กันอยู่ตลอดเลยครับ
ทาง
อ่าฮกซุนทราบได้ไงเออว่าเป็นสายสี่
พอดีผมยืนอยู่นะครับตู้ข้างหน้าครับเห็นเป็นชุดสายสี่เลยครับ
แต่ผมผม
โอ้โหสายสี่เลยครับ
สายสี่ก็มั่นใจในระดับหนึ่งเลยครับว่าไม่น่ามีใครอยู่เลเวลในช่วงเวลานั้นเลย
แล้วไอ้นะครับถ้าเกิดผมเอาพยานมาเป็นอีกแก๊งได้ไหมครับว่ามีคนเห็นเหมือนกันนะครับ
มีมันมีหลักฐานเป็นรูปภาพมีอะไรอย่างนี้ไหมครับ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่ผมที่โดนไงไม่ได้มีแค่น้องผมที่โดนอ่ะเขาแทงโดนสองสองคนเลยมั้งอันเนี้ยเพราะว่าพยานเขาเล่าให้ผมมา
ยาอะไรที่กินเหรอยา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 เพลงนี้ไม่ได้เพลงรักยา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 เพลงนี้เป็นเพลงรัก
คนที่แทงอะครับไม่แน่ใจผมคิดว่าไม่น่ามีใครอยู่นะ
เดือนนี้แกจะใส่สีอะไรอยากใส่สีตามห้าร้อยห้าสิบห้า
อ๋อได้ครับได้ได้เดี๋ยวบอก น่าจะนัดผมไม่รู้นัดวันไหนลืมแล้วเดี๋ยวเขาโทรมาหาอีก
ประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
สี่ทุ่มครึ่งใช่พวกผมน่าจะอยู่เมืองบนกันเลยครับตอนนั้น น่าจะกำลังเตรียมไปกับเสาร์อาทิตย์เลยครับ
ที่ผมใช้เป็นไอ้นี่นะครับพยานเป็นไอ้นี่ได้ไหมครับเออแก๊งแก๊งอื่นที่เห็นด้วยได้ไหมครับ เห็นว่าน้องผมโดนแทงครับพยานบุคคลนะครับใช่ใช่ครับ
น่าจะสีน้ำเงินนะรอบนี้ผมคิดว่าน่าสีน้ำเงิน
ลองลองเอาพยานมาก็ได้
เนี่ยนะครับเนี่ยครับ
น่าจะไม่
ครับเราไม่ได้ไปค่ายค่ายทหารหรอ
นี่แหละตอนไฟนั่นแหละ
อันนี้ให้ผมเล่าเลยใช่ไหมครับ ได้ยินไงไหมครับได้ยินไหม
รบรบกวนรบกวนมาเล่นเล่าให้ทีวีฟังนะครับ
ได้ครับก็คือ ผมมาอยู่เลเบลผมคราฟของอยู่นี่แหละ แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาเขา
สีดำใส่บ่อยแล้ว
แก๊งสายสี่ครับเขาแทงกับเสาร์อาทิตย์อยู่ แล้วทีเนี้ยเขาพลาดไปแทงผู้หญิง
มันพวกกันมึงเชื่อกูมันพวกกันในสองแก๊งเนี้ยมันพวกกันนี่เหี้ย
แล้วก็ไปอีโมพี่ชายคนนี้ อีกคนนึง แล้วเขาก็ชุบพี่ชายคนนี้ขึ้นมา แล้วผมก็ถามว่าเอ้าพี่ชายพี่ชายชุบแก๊งแล้วพี่ชายไม่ชุบผู้หญิงด้วยเหรอ แล้วเขาก็ไม่ได้ชุบครับผมก็เลยเป็นคนชุบคุณผู้หญิงเขาขึ้นมาคุณผู้หญิงที่โดนแทงคนแรกครับ ใช่แล้วเขาก็ไปเลย
จำลักษณะหน้าหน้าตาได้ไหมครับ
ถอดรองเท้าคนละทีได้ไหมครับ
เขาชื่อเซนครับเราถามชื่อมาแล้ว
อ๋อนี่คุณผู้หญิงที่โดนแทง
ชื่ออะไรนะครับ
ใช่ค่ะใช่
นี่ไง
เซนค่ะ
ผมชุบคุณผู้หญิงคนนี้ขึ้นมา
ที่พ่อป่าวัดไหนเยอะจังวะ
จบจบ
ถ้าผมเจอผมจำได้ครับจำได้แน่
ถ้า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 รู้ชื่อเอาเอาเอาคนที่แทงมาก็ได้ครับก็คือใคร ลองลองลองตามให้หน่อยได้ไหมครับ
มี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 
ครับครับ
เส้นอยู่ในเมืองไหมไม่มี
อยู่พี่ไปกินนะตัว
เฮ้ยมึงไปพัก
ไม่รู้อะลองโทรถามมันลองตามมันลองตามมัน
คุยกับสปาร์คลี่นอกรอบก่อนได้ปะ